เราอยู่กันที่ป้านีกุ้งแช่น้ำปลานะคะ ดูค่ะทุกคน นี่ ได้หอยนางรมมา 115 บาทนะคะ สามารถ mix ได้ หอยแตกในปาก สดมาก เรากินแบบติดกุ้ง แล้วก็กุ้งใหญ่มาก ดูกุ้งซะก่อน หอยใหญ่มากเลยอะ
อะไรเนี่ย
เป็น